เครื่องน่าจะเริ่มติดแล้วนะครับ
อ้าวอย่าติดช้าสิ ต้องต้องติดเร็วต้องติดเร็วต้องติดเร็ว อยู่นอกไม่ได้อยู่นอกไม่ได้พันพยัคฆ์พันพยัคฆ์ก็ยอดอยู่แล้วยอดมวยอยู่แล้วอ้าวทุกลูกทุกลูก อ้าวฉมวกทองเลาะไป หาเรื่องทะเลาะหาเรื่องทะเลาะอย่างเดียว
โมเมนตัมของเกมอยู่ที่วงในแล้วนะครับยกนี้ครับ ประเภทดีเซลเครื่องร้อนช้าแล้วครับฉมวกทองครับเดี๋ยวดูครับ พอเดินบี้ติดติดหายใจรดต้นคอเนี่ย พันพยัคฆ์จะเถียงได้ไม่ได้ครับเด้งตีขวาครับเสียบเข่าซ้ายคืนครับพยายามป้ายหน้าขวางหน้าไว้ครับ
เอาละครับถ้าหยุดเมื่อไหร่นะครับทางด้านของพันพยัคฆ์ไม่โต้นี่ยุ่งนะครับเพราะฉมวกทองนี่ดูว่ายิ่งชกนี่เริ่มจะได้ใจเบียดเข้าหานี่นะครับอาศัยความใหญ่เบียดเข้าไปวงในชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับดูครับพยายามเบียดแต่พันพยัคฆ์โอ้โหลูกนี้ดึงนี่ไม่พ้นนะไม่เต็มข้อนะถ้าเต็มข้อนี่เป็นเรื่องเลยครับ
โอ้ยเจ้าพระคุณเอ้ยดีนะ ถ้าเกิดว่าเงยหน้ามาช้านิดนึงเดินแหม่แย่เลยอ่ะโดนเตะ มาโดนเทอีกแล้ว โอ้ยต้องบุกอีกบุกอีกบุกอีกแต่แกยิ้มตลอด ในเรื่องน้ำใจต้องยกให้แกฉมวกทองแพ้ชนะขอทะเลาะอย่างเดียว
สนใจครับเดินเข้าหาอย่างเดียวครับฉมวกทองครับ สับมาก็สับคืนครับวงในตีไม่ตีครับตีเข่าขวาเด้งไปแล้วฉมวกทองพันพยัคฆ์เสียบคืนครับมีศอกสลับด้วยครับฉมวกทองพันฉมวกทองแทงซ้ายครับ โอ้โหดูเสียบแต่ละดอกครับ
เอาละครับวงในตอนนี้ฉมวกทองเริ่มจะทำได้ดีนะครับเดินเบียดเดินชนปล้ำในโอ้โหแต่ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งจริงๆนะทางด้านของพันพยัคฆ์นี่ขยับหลอกล่อนี่แหละครับเสียบเข้าไปแล้วครับตอนนี้วงในดูนะครับยุบย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องครับโอ้ยฉมวกทองพยายามจะเร่งวงในโอ้ยตีเข้าไปตีเข้าไปทางด้านของพันพยัคฆ์พยายามจะไล่แขนโอ้โหโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
โอ้โหแล้วแกทับไปด้วยนะโอ้โห พันพยัคฆ์ขึ้นมาเฉย ต้องเก็บอาการนะต้องซ่อนอาการให้ดีนะ เอ้าฉมวกทองได้ทีขี่แพะไล่แล้ว ได้ทีแล้วได้ทีขี่แพะไล่เอา ไหนไหนของฉันบิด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 มายังตีไม่ทัน
เนี่ยวงในพอจับได้พันพยัคฆ์เองก็พยายามไม่ให้นักชกรุ่นพี่ตีง่ายๆครับ บางทีบางจังหวะก็ชิงทำก่อนเลยครับเนี่ยครับเหน็บเข่าซ้ายครับโต้คืนด้วยเข่าซ้ายนะครับฉมวกทอง
เอาละครับเริ่มจะคล้องได้แล้วครับตอนนี้ฉมวกทอง พันพยัคฆ์ยุบย่นไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องขยันโต้ขยันออกแต่ดูว่าฉมวกทองเนี่ยเริ่มจะได้ใจแล้วครับตอนนี้เบียดเข้าไปเรื่อยเอาละครับโอ้โหดักแทงพันพยัคฆ์แต่โดนเกาะพอเกาะนี่ก็ยังมีไล่แขนแทงเหมือนกันเอาละครับโอ้โหสนุกแน่ครับสองยกที่เหลือครับ ครับทางด้านของฉมวกทองนี่นะครับพอคล้องได้นี่ปั้มปั้มตีโอ้ยเอาเลยครับอย่างนี้สนุกแน่ครับ
ทะเลาะอย่างเดียวเอา ลุย ดับเครื่องชน เอาขยับซ้ายไป ซ้ายไปสองซ้ายแล้วนะเอา ไหนหนึ่งเข่า หนึ่งเข่าสองเข่าแล้วฟันมาตีอีกดอกหนึ่งเอาพันพยัคฆ์ไม่อยากเข้าใกล้ แหมแต่ ฉมวกทองกันเลื้อยเลื้อยเลื้อยอย่างเดียว
พยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลยนะครับพันพยัคฆ์ครับ ขณะที่ฉมวกทองนี่ วงในมีศอกสั้นๆด้วยครับเสริมเติมเพิ่มเข้ามาครับแทงก่อนเลยครับพันพยัคฆ์ครับ เล่นแล้วพยายามกอดเก็บอาวุธวงในเอาไว้ครับไม่ให้ ฉมวกทองได้ทำอะไรสบายๆครับ
ดูว่าพันพยัคฆ์เองตอนนี้นี่พยายามจะเล่นวงนอกไม่ยอมแล้วนะครับแต่ว่าฉมวกทองไม่สนเบียดปล้ำในอย่างเดียวรู้นะครับว่าทางด้านของพันพยัคฆ์เนี่ยหยุดไปนานเหมือนกันสภาพร่างกายนี่ถ้าโดนยุบโดนเบียดหนักๆนี่จะมียุบได้เอาเลยครับตอนนี้เริ่มมาแล้วครับตอนนี้แต่ว่าพันพยัคฆ์เองพยายามไล่แขนสู้นะครับมีแข้งซ้ายวงในก็ไล่แขนแล้วก็แทงโต้ครับ
เอาลุยดับเครื่องมาเลยดับเครื่องมา เปิดหมวกดับเครื่องเอาลุยลุยฉมวกทอง แม่แต่พันพยัคฆ์แกก็ ก่อนเข้าก่อนเข้าเอา ก่อนเข้าในตีไปทีหนึ่งไล่ไล่เอ้า แม่ แกปุ่นเปลี่ยนปุ่นเปลี่ยนปุ่นเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ตลอด
ตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้น้องเนี่ยหมดครับ
เอาละครับเกมตอนนี้นี่ถือว่าสนุกแล้วนะครับอะไรที่ว่าแน่ๆนี่เริ่มจะไม่แน่แล้วนะครับเพราะว่าฉมวกทองนี่เริ่มเบียดติดโอ้โหวงในดูดูวงในตีครับเอาละครับทางด้านของพันพยัคฆ์พยายามจะไล่แขนสู้โอ้โหฉมวกทองพยายามเร่งอย่างเต็มที่แล้วครับตอนนี้
แต่ตัวเองอย่าเพิ่ง ครับ
อ้าวลุย เดิน อย่าหยุดไม่หยุดแล้วฉมวกทองไม่หยุดเอาถีบยันทีหนึ่งพันพยัคฆ์ซ้ายไปเตะยัดเอาจับขาเทแม่เทเทไม่ได้เทไม่ลงกรรมการแกะแยก
ไปปลายยกที่สี่นะครับตีตื้นขึ้นมาได้ดีแล้วครับฉมวกทองครับเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายครับ ช่วงปลายปลายนี่เดี๋ยวรู้กันแล้วครับว่าสองปอนด์ที่ต่อน้ำหนักกันมีปัญหาหรือเปล่าครับพยายามเทแต่ไม่ไม่ล้มนะครับแทงเข่าซ้ายครับฉมวกทอง
โอ้โหตอนนี้ต้องขยันต้องเดินต้องชนนะครับแต่ดูว่าพันพยัคฆ์เริ่มจะมั่นใจเริ่มจะคุมเกมนะครับออกมาขยับหลอกล่อแล้วก็ออกแข้งซ้ายสวยๆในช่วงปลายยกนี่ฉมวกทองก็ไม่ยอมครับพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวเอาเลยครับเกมการชกตอนนี้นี่ถือว่ากลับมาคู่ขี้สูสีอีกครั้งแล้วนะครับหยุดไม่ได้นะครับยุบไม่ได้เอาเลยครับเริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของฉมวกทองโอ้โห เอาเลยครับเดี๋ยวมาดูกันใน
แข้งขวาเบิ้ลไปสองดอกครับ แทงเข่าขวาครับวงใน เลี้ยวมาได้เลี้ยวมาได้แล้วโอ้โหตีเข่าซ้ายครับ
เอาละครับ
ฉมวกทอง
ตอนนี้ดูว่าเริ่มจะทำได้ดีขึ้นแล้วนะครับทางด้านของฉมวกทอง พันพยัคฆ์เองพยายามจะออกแข้งซ้ายโอ้โหฉมวกทองก็เบียดโต้ขวาสวยๆมาดูกันนะครับตอนนี้ตั้งรับเยอะไม่ดีแล้วนะครับทางด้านของพันพยัคฆ์ต้องขยันครับเพราะฉมวกทองนี่ยาฉีดมาเยอะเหลือเกินนะครับในช่วงพักยกที่สี่
เอา เอาพี่มืออยู่กับแดงแข็งแกร่งน้ำเงินพาไปที่มุมพาไปเที่ยวพาไปเที่ยวฉมวกทองตีเขา ลุย เดินมองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงให้เดินไหม อ้าว แม่พันพยัคฆ์ไม่เดินอยู่แล้วนะครับ ทีมงานบอกว่าไม่ต้องเข้าแล้วฉมวกทองฉมวกทอง
เอาละครับยังคงจะขยับเข้าหา
ยาน้ำเงินนี่หนึ่งแสนบาทนะครับเดี๋ยวดูครับว่า ผ่านไม่ผ่านครับ แต่ดูเหมือนว่าแหม พอหรือยังครับพอไม่พอครับขออีกหน่อยหรือเปล่าครับแข้งขวาครับ พันพยัคฆ์ยกขึ้นมาบังไว้ได้นะครับ ชูกำปั้นมั่นใจนะครับฉมวกทองครับ
ตอนนี้ทางด้านของพันพยัคฆ์จะเดินมั่ง
พันพยัคฆ์บ้างนะครับขยับขยับเข้ามา
พยายามจะเดินขยับมั่งแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหโอ้โห แต่คืนเหมือนกันเรียกว่าออกอาวุธนี่ทันกันเลยครับคู่นี้
โอ้โห แม่ ฉมวกทองนี่ตามหลักเนี่ย ทีมบอกว่าไม่ให้ไม่ให้เดินแล้วขยับเข้ามา มาแทงไปดอกนึง พันพยัคฆ์กันไว้กันไว้เอาตีมาตีมาตีมาโอ้ต่างฝ่ายต่างเฮต่างฝ่ายต่างเฮเอาเอก
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ยกที่ห้าเอาอีกหรือเปล่าครับชูกำปั้นมั่นใจทั้งคู่นะครับ สุดท้ายท้ายสุดจะจบแบบไหนครับคู่นี้กรรมการปวดหัวอีกแล้วนะครับมุมแดงพันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์น้ำเงินนี่ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยครับ โอ้โหเป็นแบบนี้ทุกคู่กรรมการบอกไม่ไหวครับ
ดูแล้วว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ฉมวกเทงฉมวกทองเองก็มั่นใจนะครับพันพยัคฆ์ก็มั่นใจ คุมเชิงดูกันเป็นส่วนใหญ่ครับตอนนี้รอเวลานะครับเสียงระฆังยกสุดท้ายนี่ สิ้นยกสุดท้ายนี่ดังขึ้นครับ เอานะครับมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับว่า กรรมการนะครับจะหันไปทางไหนครับ โอ้โหเป็นทางด้านของพันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ